ส่วนเรื่องราวต่อไปนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเราก็เคยนำเสนอกันไปแล้วแหละนะคะ ที่มีครอบครัวหนึ่งเนี่ยเขาไปพบไข่มุกเมโล ตอนนั้นจะเป็นสีส้มเข้มเลยนะคะ
ครับ ครับ
มูลค่าสูงถึง สิบ ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ ล่าสุดก็มีอีกครอบครัวหนึ่งเนี่ยนะคะเขาเกิดอยากทานหอยกระจงโดงขึ้นมาก็เลยสั่งทางออนไลน์ค่ะปรากฏว่าพอแกะหอยออกมาในนั้นเจอไข่มุกเมโลด้วยเม็ดใหญ่มากค่ะ
อา โอ้โฮ
ไปดูพร้อมกัน
ครับ
พาคุณผู้ชมนะคะไปกันที่บ้านเลขที่ หนึ่งแปดห้า หมู่ สอง อำเภอเมืองจังหวัดสตูลค่ะ
ครับ
บรรยากาศหน้าบ้านก็คึกคักไปด้วยเพื่อนบ้าน ที่รู้ข่าวว่าคุณซาฟินะกระเสมสันเนี่ยแหละค่ะชาวสวนยางพาราเนี่ยบังเอิญไปเจอมุกเมโลในหอยกระโจงโดงนะคะต่างก็พากันมาขอดูมุกเมโลอันนี้หน่อยอยากให้เห็นกับตาด้วยตัวเอง
ครับ
เพราะไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะคะ ซึ่งคุณซาฟินะเนี่ยก็เล่าว่าตัวเองกับสามีเนี่ยอยากทานหอยกระโจงโดงเลยสั่งจากคนขายอาหารทะเลทางออนไลน์นี่แหละ
อา
สั่งมาทานนะคะ ในราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทจำนวน สาม ตัวเลย และขณะที่แกะเปลือกอยู่นั้นค่ะคุณผู้ชมคะเขาบอกว่ามีวัตถุทรงกลมสีส้มขาวค่ะสวยงามเลยขนาดเท่าลูกแก้วเนี่ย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 แบบนี้นะคะ
อา อื้อฮื
สีแบบนี้สีส้มขาวนะคะ
อ
ขนาดเท่าลูกแก้วก็ร่วงหล่นลงมา
ครับ
พอดูดีๆก็มั่นใจว่านี่แหละต้องเป็นมุกเมโลแน่ๆเลยนะคะ ก็เลยโอ้โหดีใจกรี๊ดลั่นบ้านเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าทราบมาว่ามุกเมโลเนี่ยก็เป็นมุกที่มีราคาแพงไงเลยอยากจะประกาศขายให้คนที่สนใจเนี่ยเข้ามาดูแล้วก็ประเมินราคานั่นเองค่ะ ตอนนี้คุณบี้เขาก็เอาไข่มุกอันนี้เนี่ยนะใส่ไว้ในขวดเออรอคนมาซื้อนั่นเองจ้า
ครับ อืม โอ้โฮ นี่ก็เจออีกแล้วนะครับไข่มุกเมโลนะครับ
อืม
แต่ไม่รู้ว่าจะขายได้บ้างหรือเปล่านะ
นั่นน่ะสิ
ตั้งแต่เป็นข่าวมายังไม่เคยเห็นมีใครขายได้เลยอะน้องหมิวนะครับ
เออค่ะ
อะ ขายไม่ได้ไม่เป็นไร เก็บไว้ก่อน ถ้ามีมูลค่าเดี๋ยวค่อยขายก็ว่ากันไปนะครับ
อืม ค่ะ